อ่ะมาทุกคนวันนี้เนี่ยทุกคนเคยสงสัยเหมือนกันไหมว่า พรีเมียร์ลีกเนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยที่เราดูกันทุกสุดสัปดาห์เนี่ย ไม่ว่าการที่พรีเมียร์ลีกจะเตะเวลาไหนช่วงไหนถ้าเกิดว่ามันเป็นทีมที่เรารัก ในช่วงเวลานั้นเนี่ยเราก็พร้อมที่จะยอมแลกการพักผ่อนของเราในการที่จะดูฟุตบอลทีมที่เรารักในศึกพรีเมียร์ลีกนี้เนี่ย ตลอดไม่ว่าจะดึกแค่ไหนเราก็พร้อมที่จะตื่นมาดูทีมที่เรารักอยู่ตลอดเวลาและพรีเมียร์ลีกเนี่ยก็มีนักเตะชั้นนำระดับโลกอยู่ตั้งมากมาย และทุกคนเคยสงสัยไหมไม่รู้ว่าทุกคนเคยสงสัยไหมแต่ผมเนี่ยเป็นหนึ่งคนที่สงสัยผมก็เลย research หาข้อมูลทั้งหมดมาให้ทุกคนลองฟังดูนะครับว่าจริงๆแล้วเนี่ย พรีเมียร์ลีกอังกฤษเนี่ย มีมูลค่าเท่าไหร่นะครับ ว่า เขาเนี่ยมีรายได้จากไหน มีจำนวนแฟนบอลเนี่ยเท่าไหร่และก็ใน5ลีกยุโรปรวมถึง ในลีกของฝั่งเอเชียเนี่ยพรีเมียร์ลีกเนี่ยมีมูลค่าอยู่ที่อันดับเท่าไหร่และก็แนวโน้มในอนาคตนะครับว่าฟุตบอลเนี่ยมันจะมีแนวโน้มไปในทิศทางไหนและก็จะมีจำนวนแฟนบอลที่เพิ่มขึ้นมากไหมและจะมีคนรุ่นใหม่เนี่ยจะชื่นชอบฟุตบอลต่อไปด้วยหรือเปล่านะครับฉะนั้นเนี่ยผมเลยไป research หาข้อมูลมาวันนี้ก็เลยอยากจะมาอัดคลิปแล้วก็ลองเล่าให้ ทุกคนลองฟังดูนะครับว่าเหตุผลต่างๆนะครับว่ามันมีอะไรบ้างก็คืออย่างแรกเลย จากการหาข้อมูลมานะครับก็คือ ฟุตบอล ที่มีมูลค่ามากที่สุดในโลกเนี่ยในปี 2024 นะครับเขาก็คาดว่าเป็นพรีเมียร์ลีกอังกฤษอย่างแน่นอนนะครับและรายได้ของพรีเมียร์ลีกนะครับ อยู่ที่ประมาณ 7,400 ล้านยูโรหรือประมาณ 275,000 บาทนะครับซึ่งมีมูลค่าสูงกว่าลาลิกาสเปนที่มีรายได้อยู่ที่ 3,800 ล้านยูโรหรือประมาณ 140,000 ล้านบาทโอ้โห มูลค่า ของ2ลีกนี้เนี่ยมหาศาลนะครับแน่นอน2ลีกนี้เนี่ยเป็นลีกชั้นนำและก็มีนักเตะระดับโลกแล้วก็นักเตะที่เก่งที่สุดในโลกแล้วก็ซูเปอร์สตาร์เยอะที่สุดนะครับก็ในพรีเมียร์ลีกเนี่ยเขาก็ประเมินว่านักเตะที่มีมูลค่าสูงที่สุดเนี่ยก็คือเออร์ลิงฮาแลนด์ของแมนซิตี้นะครับที่ถูกประเมินมูลค่าเนี่ยอยู่ที่156ล้านปอนด์นะครับหรือประมาณ 7,000 ล้านคร่าวๆนักเตะอะไรนะครับมีมูลค่า 7,000 ล้านนะครับตึกเนี่ยใหญ่ๆตึก 1-2 ตึกได้เลยนะครับในประเทศไทยนะครับ ค่าตัวของเออร์ลิงฮาแลนด์ และก็ รองลงมาเนี่ยก็เป็นลาลิก้าสเปนนะครับก็ คิดว่าน่าจะเป็นเอ็มบัปเป้และก็วินิซิอุส จูดเบลลิงแฮมลามินยาเมานะครับก็คือ นี่แหละไม่พ้นพวกนี้แหละนักเตะซูเปอร์สตาร์ที่มีมูลค่าของลาลิกาสเปน แล้วก็ทีมในพรีเมียร์ลีกที่มีมูลค่าสูงที่สุดนะครับแน่นอนว่าจะต้องเป็นติ๊กต็อกติ๊กต็อกติ๊กต็อก แมน เชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับก็ถูกประเมินค่าว่าสโมสรเนี่ยมีมูลค่าที่ 6,200 ล้านดอลลาร์สหรัฐนะครับหรือประมาณ 229,000 ล้านบาทนะครับในปี 2024 โอ้โห สโมสรอย่างแมนยูเนี่ย สามารถขายแล้วก็ไปสร้างประเทศใหม่ได้อีกหนึ่งประเทศเลยครับก็คือมูลค่าสูงมากนะครับฟุตบอลเนี่ยแบบ เม็ดเงินมหาศาลแต่ละลีกแต่ละสโมสรรวมถึงการซื้อขายนักเตะอีกนะครับอ่ะหลังจากนี้เนี่ยเราจะมาแจกแจงกันนะครับว่าพรีเมียร์ลีกเนี่ยมีรายได้จากอะไรบ้างนะครับที่เป็นหลักๆเลยเนี่ย ทั้งนี้เนี่ยอย่างแรกเลย ก็คือลิขสิทธิ์การถ่ายทอดสดนะครับ ก็คือเป็นแหล่งรายได้หลักของพรีเมียร์ลีกเลยโดยมีการขายลิขสิทธิ์ถ่ายทอดสดให้กับผู้ให้บริการทั่วโลกนะครับอยู่2ประเภทก็คือลิขสิทธิ์ในประเทศนะครับก็คือ Sky Sport แล้วก็ BT Sport แล้วก็ Amazon Prime นะครับก็คือเป็นผู้ถือลิขสิทธิ์ในอังกฤษนะครับแล้วก็สิทธิ์ต่างประเทศนะครับขายกับสถานีโทรทัศน์ในหลายประเทศเช่น beIN Sport แล้วก็ NBC Sport แล้วก็ True Vision อย่างบ้านเราเป็นต้นไปนะครับแล้วก็ตั้งแต่ในปี 2022 ถึง 2025 เนี่ยพรีเมียร์ลีกเนี่ยทำรายได้จากลิขสิทธิ์นะครับฟังชัดๆจากลิขสิทธิ์ 6,700 ล้านปอนด์หรือว่าตีเป็นเงินไทยเนี่ยก็ 310,000 ล้านบาทโอ้ แค่ลิขสิทธิ์ของพรีเมียร์ลีกนะครับตั้งแต่ปี 2022 ถึง 2025 เนี่ย ฟาดเงินไปแล้วนะครับ 310,000 ล้านบาทนั่นเองนะครับก็โอ้โหสุดยอด มูลค่าของพรีเมียร์ลีก ต่อมาเนี่ยก็เป็นสปอนเซอร์และโฆษณานะครับแน่นอนว่า พรีเมียร์ลีกเนี่ยมีสปอนเซอร์หลักก็คือ EA Sport นะครับแล้วก็ Nike นะครับก็เป็นผู้ผลิตลูกบอลอย่างเป็นทางการและก็แต่ละสโมสรเนี่ยเขาก็จะมีสปอนเซอร์เสื้อแข่งและก็พันธมิตรเชิงพาณิชย์ของตัวเองนะครับอย่างแมนยูเนี่ยก็มีTeamViewer นะครับแล้วก็ลิเวอร์พูลเนี่ยก็จะเป็นStandard Chartered นั่นเองนะครับต่อมาเนี่ยก็เป็นการขายตั๋วเข้าชมนะครับรายได้ของการขายบัตรการเข้าชมในสนามเนี่ยรวมถึงบัตรทั้งฤดูกาลด้วยนะครับไม่ว่าจะเป็นค่าที่จอดรถค่าอาหารแล้วก็เครื่องดื่มในสนามนะครับแล้วก็ต่อมาเนี่ยสโมสรใหญ่อย่างแมนยูอาร์เซนอลเนี่ยก็มีรายได้จากตั๋วเข้าชมเนี่ยปีละ100ล้านปอนด์เลยหรือว่าประมาณ 4,600 ล้านบาทนั่นเองนะครับปีนึงเนี่ยสโมสรใหญ่เนี่ยก็ทำเงินอยู่ ราวๆนี้นะครับที่เขาดูมาก็ แมนซิตี้ลิเวอร์พูลแมนยูอาร์เซนอลสเปอร์อะไรประมาณนี้มันจะมีรายได้ rate ประมาณนี้ ต่อมาเนี่ยก็เป็น เรื่องของลิขสิทธิ์นะครับก็คือการขายเสื้อแข่งของที่ระลึกแล้วก็ของที่ ของใช้ที่มีโลโก้ของสโมสรที่มีแบบเป็น shop ของสโมสรไปนะครับต่อมาก็เป็นรายได้การขายออนไลน์อะไรอย่างเงี้ยครับแล้วก็รวมถึงข้อตกลงกับ ผลิตภัณฑ์ที่ผลิตเสื้อกีฬาให้กับสโมสรด้วยนะครับก็คือไม่ว่าจะเป็น Nike Adidas Puma อะไรพวกนี้นะครับเขาก็มีการดีลรายได้กันแบ่งกันในการขายเสื้อของผลิตภัณฑ์ของทางสโมสรที่เขาได้รับการผลิตไปแล้วก็มาใช้โลโก้แบรนด์ของทางสโมสร แล้วก็ ต่อมาเนี่ยก็เป็นเงินรางวัลแล้วก็รายได้จากการแข่งขัน ก็คือพรีเมียร์ลีกเนี่ยเขาก็จะมีการแบ่งรายได้จากค่าลิขสิทธิ์นะครับก็คือแบ่งจากค่าลิขสิทธิ์มาเป็นเงินรางวัลของลีกนั่นเองนะครับก็คืออันดับ1อันดับ2อันดับ3เนี่ยก็จะได้เงินตรงนี้เนี่ยแบ่งออกไปจากการแข่งขันรายการนี้ต่อมาเนี่ยก็เป็นสโมสรที่เขาไปเล่นยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกยูโรปาลีกเนี่ยตรงนี้เนี่ยก็มี รายได้ที่แบ่งออกมาเหมือนกันนะครับเพราะก็จะมีคล้ายๆกันแบบว่าแบ่งเงินจากการขายลิขสิทธิ์เนี่ยมาให้กับทางสโมสรเพราะว่ามันมีคนที่ซื้อลิขสิทธิ์ไปดูยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกเนี่ยเยอะ ก็ยกตัวอย่างก็อย่างเช่น แมนซิตี้นะครับที่ได้เงินจากการ แบบได้แชมป์ยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกก็ได้เงินไปประมาณ100ล้านปอนด์หรือว่า 4,600 ล้านบาทนั่นเองโอ้โหสุด เงินสะพัดมากๆนะครับสำหรับ การที่ได้เล่นพรีเมียร์ลีกก็การได้ไปเล่นยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกหรือว่าทั่วยุโรปนั่นเองต่อไปเนี่ยก็เป็นดีลของ ดีล partner เชิงพาณิชย์ก็คือการเซ็นสัญญา partner ร่วมด้านเทคโนโลยีการท่องเที่ยว การเงินนะครับก็อย่างเงี้ย EA Sport อะไรพวกนี้ครับก็รวมๆไปเนี่ยก็สรุปให้เลยก็คือพรีเมียร์ลีกเนี่ยทำรายได้หลักนะครับจากการขายลิขสิทธิ์นะครับ 5-60% นะครับต่อมาก็เป็นสปอนเซอร์การขายตั๋วแล้วก็สินค้าลิขสิทธิ์นะครับแล้วก็เงินรางวัลจากการแข่งขันอ่ะ จบแล้วนั่นก็คือเรื่องของที่ พรีเมียร์ลีกเนี่ยมีรายได้จากตรงไหนบ้างนะครับแล้วก็เรามาดูดีกว่าว่าจำนวนแฟนบอลทั่วโลกเนี่ยที่ชื่นชอบฟุตบอลเนี่ยเขาเนี่ยณปัจจุบันเนี่ยมีการเก็บข้อมูลอยู่ที่เท่าไหร่แล้วนะครับก็คือฟีฟ่าเนี่ยมีการประเมินว่าแฟนบอลทั่วโลกเนี่ยมีมากกว่า 5,000 ล้านคนนะครับหรือประมาณ2ใน3ของประชากรโลกโดยพรีเมียร์ลีกเนี่ยเป็นลีกที่มีผู้ติดตามมากที่สุดถึง 1.5 พันล้านคนนะครับทั่วโลกเลยนะครับส่วนใหญ่เนี่ยก็ติดตามพรีเมียร์ลีกกันจะเป็นส่วนใหญ่ แล้วก็ผู้ชมฟุตบอลในรายการสำคัญเนี่ยอย่าง ฟีฟ่าเวิลด์คัพก็คือมีผู้ชม ทั่วโลกเลยครับ 5,000 ล้านคนต่อทัวร์นาเมนต์นะครับนัดชิงระหว่างอาร์เจนตินาและฝรั่งเศสเนี่ยมีผู้ชมมากกว่า 1.5 พันล้านนะครับก็คือนัด ชิงฟุตบอลโลกรายการล่าสุดนะครับที่เมสซี่เป็นแชมป์ฟุตบอลโลกเนี่ยก็เป็นสถิติโลกเลยนะครับที่มีคนดูถึง 1.5 พันล้านคน ต่อมาเนี่ยก็เป็นพรีเมียร์ลีกฤดูกาล 2022 ถึง 2023 นะครับ มีผู้ชมถ่ายทอดสดทั่วโลกเนี่ยอยู่ที่ 3.2 พันล้านคนนะครับ และก็ประเทศที่มีผู้ชมพรีเมียร์ลีกมากที่สุดเนี่ยอันดับหนึ่งเป็นประเทศจีน และก็อินเดีย และก็สหรัฐอเมริกา และก็อินโดนีเซีย และก็สิ่งที่ทำให้ แฟนบอลเนี่ยมีการชื่นชอบสโมสรมากขึ้น และก็ติดตามสโมสรได้ง่ายขึ้นเลยนั่นก็คือช่องทางของโซเชียลมีเดียนะครับสโมสรฟุตบอลระดับโลกอย่างเรอัลมาดริดเนี่ยและก็แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเนี่ยมีผู้ติดตามบนโซเชียลมีเดียเนี่ยเกิน 300 ล้านคนนะครับและเลโอเนลเมสซี่และก็โรนัลโดเนี่ยเป็นนักฟุตบอลที่มีผู้ติดตามบน Instagram มากที่สุดในโลกนะครับโรนัลโดเนี่ยก็ผู้ติดตาม 600 ล้านกว่าคนนะครับแล้วก็เมสซี่เนี่ยผู้ติดตามอยู่ที่ 480 ล้านกว่าคนนะครับแล้วก็ต่อมาเนี่ยก็คือการเข้าชมในสนามนะครับก็คือพรีเมียร์ลีกเนี่ยมีค่าเฉลี่ยเข้าชมต่อเกมเนี่ยประมาณ 40,000 คนนะครับแล้วก็บุนเดสลีกาเนี่ยมีค่าเฉลี่ยอยู่ประมาณที่ 43,000 คนต่อเกมนะครับแล้วก็มูลค่า ตลาดของฟุตบอลเนี่ยอุตสาหกรรมฟุตบอลเนี่ยแน่นอนว่ามีมูลค่ามากก็คือสรุปให้นะครับฟุตบอลเนี่ยเป็นกีฬาที่ได้รับความนิยมมากที่สุดในโลกนะครับและมีแฟนบอลหลายพันล้านนะครับทั้งในการถ่ายทอดสดโซเชียลมีเดียหรือการเข้าไปชมในสนามนั่นเองนะครับก็คือว่าจำนวนแฟนบอลเนี่ยมันดูเหมือนว่ามันจะมีการเพิ่มมากขึ้นอยู่เรื่อยๆนะครับต่อมาเนี่ยเรามาดูกันดีกว่านะครับว่า ลีกฟุตบอล5ลีกใหญ่ในยุโรปและก็รวมถึงเอเชียด้วยนะครับว่า ฝั่งนี้ มีมูลค่าของ เม็ดเงินเนี่ย แตกต่างกันแค่ไหน เรามาเริ่มกันที่ 5 ลีกใหญ่ยุโรปเป็นนะครับว่าพรีเมียร์ลีกเนี่ย รายได้นะครับคาดการเนี่ยผมรวมในปี 2024 ถึง 2025 นะครับก็เป็นพรีเมียร์ลีกรายแรกเลย ก็คือในปีนี้เนี่ย มันยังไม่จบลีกนะครับเขาก็มีการคาดการณ์แล้วว่า พรีเมียร์ลีกอยู่ที่ 7,477 ล้านนะครับก็อยู่ประมาณที่ 275,000 ล้านบาท ต่อมาเนี่ยก็เป็นบุนเดสลีกานะครับก็รายได้อยู่ที่ประมาณ 3,900 ล้านยูโรนะครับหรือว่าประมาณ 143,000 ล้านบาทนะครับแล้วก็ต่อมาเนี่ยก็เป็นลาลิกาสเปนอยู่ที่ 3,800 ยูโรนะครับหรือประมาณ 140,000 ล้านบาทแล้วก็อิตาลีอยู่ที่ 2,900 ล้านยูโรนะครับก็ 16,000 ล้านบาทแล้วก็ ลีกเอิงอยู่ที่ 2,600 ล้านยูโรนะครับก็อยู่ที่ประมาณ 95,000 ล้านบาทนั่นเองต่อมาเนี่ยก็เป็นฝั่งของเอเชียนะครับไม่น่าเชื่อนะครับว่าประเทศไทยของเราเนี่ยอยู่ใน top 5นะครับสุดยอดจริงนะลีกบ้านเราอันดับแรกเลยเนี่ยก็เป็นอินโดนีเซียนะครับก็มีมูลค่าอยู่ที่71ล้านยูโรนะครับหรือว่า2มีไปตีเป็นเงินไทยก็ 2,638 ล้านบาทก็ต่อมาเนี่ยก็เป็นไทยลีกบ้านเราเองนั่นแหละครับติดอันดับ top 5 ของยุโรปของเอเชียนะครับก็คือไทยลีกเรานั่นเองนะครับก็มีการตีมูลค่าอยู่ที่71ล้านยูโรนะครับหรือประมาณ 2,600 ล้านบาทนั่นเองนะครับแล้วก็ลีกเวียดนามอยู่ที่38ล้านยูโรก็คือ1ตีเงินไทยก็ 1,400 ล้านแล้วก็มาเลเซียลีก37ล้านยูโร 1,300 ล้านบาทแล้วก็ลีกสิงคโปร์นะครับอยู่ที่ประมาณ14ล้านยูโรหรือประมาณ540ล้านบาทนั่นเองนะครับแล้วก็รวมถึงรายต่อมานะครับนั่นก็คือลีกซาอุดิอาระเบียที่เราจะลืมไม่ได้เดี๋ยวเราจะไปสรุปกันท้ายคลิป แล้วก็ต่อมาเนี่ยก็เป็นลีกซาอุดิอาระเบียนะครับที่มีการเปิดตัวดึงนักเตะระดับโลกอย่างโรนัลโดนะครับแล้วก็มีมูลค่าในการประเมินนะครับ อยู่ที่ 27,300 ล้านบาทหรือประมาณ610ล้านบาทนะครับก็คือและเขาเนี่ยมีเป้าหมายนะครับที่อยากจะเพิ่มมูลค่าภายในปี 2030 นะครับให้ลีกซาอุดิอาระเบียเนี่ยมีมูลค่าอยู่ที่ 73,840 ล้านนั่นเองนะครับก็สุดยอดนะครับสำหรับลีกซาอุดิอาระเบียเรื่องเงินไม่เกี่ยว เงินเสียได้แต่หน้าห้ามเสียนะครับสำหรับลีกซาอุดิอาระเบีย อ่ะเรามาสรุปเลยดีกว่านะครับว่าแนวโน้มความนิยมในการดูฟุตบอลในอนาคตเนี่ยมันจะเป็นยังไงนะครับในอนาคตแน่นอนก็คือจำนวนผู้ชมฟุตบอลทั่วโลกเนี่ยก็ยังคงเพิ่มขึ้นนะครับก็คือจาก FIFA World Cup ในปี 2022 เนี่ยมีผู้ชม รวมเนี่ยอยู่ที่ 5,000 ล้านคนนะครับเพิ่มขึ้นจาก 3.5 พันล้านคนในปี 2018 ก็คือฟุตบอลโลกในปี 2018 เนี่ยมีคนดูอยู่ที่ประมาณ 3.5 ล้าน 3.5 พันล้านคนก็คือเพิ่มขึ้นมา เยอะมากในปีนี้หรือว่าเป็นเพราะเมสซี่ด้วยคนเลยดูเยอะขนาดนี้อ่ะมันเป็น แนวโน้มที่เพิ่มขึ้นก็ดีต่อมาก็เป็นยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกและก็พรีเมียร์ลีกมี ผู้ชมเพิ่มขึ้นทุกปีนะครับตรงนี้เนี่ยจากการเก็บสถิติมาและก็การเติบโตของลีกใหม่อย่างซาอุดิอาระเบียนะครับที่ดึงดูดแฟนบอลจากทั่วโลกอีกด้วยนะครับแล้วก็ ต่อมาเนี่ยก็คือการก็เป็นเทคโนโลยีการถ่ายทอดสดนะครับก็ทำให้ผู้คนเนี่ยเข้าถึงการแข่งขันถ่ายทอดสดที่มันง่ายมากขึ้นนะครับก็การ stream ผ่าน YouTube Facebook TikTok แล้วก็แพลตฟอร์มต่างๆอะไรนะครับที่เขามีลิขสิทธิ์ในการถ่ายทอดสดพรีเมียร์ลีกแล้วก็เป็น AI ก็ VR AR ดูเหมือนทำให้แฟนบอลเนี่ยเปิดประสบการณ์ให้การดูบอลเนี่ยมันสมจริงมากยิ่งขึ้นอีกหน่อยเราคงแบบว่าใช้แบบVR ใส่แล้วก็ดูบอลเหมือนดูในสนามเลยอย่างเงี้ยก็ขอให้มันเป็นจริงสักทีนะ ก็คือสมาร์ทโฟนทีวีอุปกรณ์พกพาอะไรอย่างเงี้ยมันก็สามารถทำให้เราดูฟุตบอลได้ทุกที่ด้วยนะครับต่อมาเนี่ยก็เป็น ฟุตบอลในอเมริกาและก็เอเชียเนี่ยกำลังเติบโตนะครับเขาก็คาดการณ์กันว่าก็จะมีแฟนบอลเพิ่มขึ้นจากการที่เมสซี่เนี่ย ย้ายไปลีกอเมริกามันก็เลยทำให้ฐานแฟนบอลเนี่ย ดูบอลลีกอเมริกาที่มากขึ้นนะครับแล้วก็การมาของโรนัลโดที่ไปลีกซาอุอีกก็ทำให้แบบฐานแฟนบอลเนี่ยมันกระจายไปมากขึ้นเพราะว่าแฟนคลับเขาเยอะอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็ลีกอย่าง จีนอินโด แล้วก็อินโดนีเซียและเวียดนามเนี่ยก็กำลังเป็นที่นิยมอีกนะครับแล้วก็รวมถึงฟุตบอลหญิงอีกนะครับก็ดูเหมือนว่าจะมีแนวโน้มมากขึ้นและก็ที่สำคัญเลยเนี่ยก็คือวงการของ e-sport นะครับก็คือเกมเนี่ยก็เป็นส่วนสำคัญนะครับเกมฟุตบอลฟีฟ่าเปสอะไรพวกนี้เนี่ยมันก็ทำให้ คนรุ่นใหม่ๆเนี่ยมีการชื่นชอบ ฟุตบอลมากขึ้นจากเกมอะไรเงี้ยใช่ ก็ทั้งหมดทั้งมวลแล้วเนี่ยฟุตบอลเนี่ยก็ยังคงเป็นกีฬาที่มีผู้ชมมากที่สุดในโลกนะครับเทคโนโลยีในการถ่ายทอดสดเนี่ยก็ทำให้ ผู้ชมเนี่ยดูฟุตบอลได้สะดวกมากขึ้นนะครับแล้วก็ลีกใหม่ๆแล้วก็ตลาดใหม่ๆที่ช่วยเพิ่มฐานแฟนบอลอีกนะครับแล้วก็ต่อมาเนี่ยฟุตบอลหญิง ก็ยังมีแนวโน้มที่จะเติบโตขึ้นเพราะว่า ฐานแฟนบอลมันมากขึ้นแล้วก็มีผู้หญิงที่มาดูบอลมากขึ้นนะครับแล้วก็ต่อมาก็คือเป็นวงการ e-sport นะครับที่ดูเหมือนว่าจะเติบโตจะมีการแข่งขันเกมฟุตบอลไม่ว่าจะเป็นฟีฟ่าเปสหรือว่าอะไรต่างๆเนี่ยก็ดูเหมือนว่าจะมีการเติบโตมากขึ้นแล้วก็สร้างฐานแฟนคลับตรงนี้เนี่ยมากขึ้นไปอีกนะครับแล้วก็แนวโน้มตอนนี้เนี่ยก็ยังเติบโตต่อเนื่องนะครับก็คิดว่า ฟุตบอลก็จะเติบโตแบบนี้ต่อไปเรื่อยๆและมูลค่าเนี่ยมันก็จะเพิ่มไปอีก1เท่า2เท่าไปเรื่อยๆนะครับจะไปสิ้นสุดที่เท่าไหร่ไม่รู้แต่ว่าวันนี้เนี่ยผมมา พูดคุยกันแล้วกันนะครับว่าพรีเมียร์ลีกมีมูลค่าถึง1ไม่ใช่ <laughs> มีมูลค่าถึง 7,477 ล้านยูโรเงินไทยก็ 275,000 ล้านบาทสามารถเอาไปสร้างประเทศแล้วก็เปิด <sighs> ทำประเทศพรีเมียร์ลีกได้เลยอ่ะทั้งนี้เนี่ยถ้าคิดว่าสนุกแล้วก็มีประโยชน์ ก็กดไลค์กดติดตามให้ผมหน่อยก็ ถ้าสมมุติว่าอยากแนะนำอะไรผมก็คอมเมนต์พูดคุยกันมาได้เลยนะครับก็คิดว่า คลิปนี้ก็จะเป็นประโยชน์ให้กับทุกคนได้ก็ขอบคุณมากนะครับ